เพิ่นอยากนอนเพิ่นว่าเพิ่นอ
เอาขาลงเนี่ย
เอาแมว
เอาขา
ยากนอน
ขาลง
ลงแหน่อายผู้สาวบ่
น้องแทรกเตอร์อยากนอน โอ้ยเนาะ
แรงอาบน้ำตะเวนเด้อ
เหลือจักกิโลนี่แม่
ยี่สิบกว่ากิโล
อืมมาบัดนี้เพิ่นนอนแล้วพี่น้อง
อืม เพิ่นว่าเพิ่นนั่งโดนแล้วเพิ่นอยากนอน นอนท่านี้เหรอลูก
นอนท่านี้ล่ะ
แม่มันเนี่ย
นอนสั้นขา
<laughs> พร้อมคักเนาะแม่เนาะน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ
อืม
อันเพิ่นเพิ่นนอนพื้นบ่มีเด้อพี่น้องบ่ว่า
เพิ่น
ถ้านอนแต่พื้น
ถ้า คำว่าถ้าเอาที่นอนนิ่มๆสิเพิ่นก็บ่นอนพี่น้องเพิ่นเจ็บ
เพิ่นมักนอนพื้น
อืมจะมักนอนแบบนี้
มักนอนสิจังเย็น นี่นี่นี่หมาตัวนี้ยางใส่รถ
อื มนะคะ อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ อืมถ่าย เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นจะนั่งได้บ่โดนแล้วก็ต้องนอน นั่งบ่ทนแล้ว เพราะว่าคนผอม
นางบ่ทนเจ็บดาก
อืม
ดากมีแต่กระดูก
อืมมีแต่กระดูกเนาะกระดูกนั่งได้มันก็เลยเจ็บ
พี่ดาดาเขาว่า
เอฟซี ฝากค่ากับข้าวมาให้ก็เลยเหตุและผลเลยได้มา
อืมพี่ดาดา
จ้า
นะคะบ่มีหลายดอกค่ะมีสองท่านป้าเดือนป้าเดือนรังสิตรวมครั้งเพื่อนๆนะคะรวมขันกันเป็นเงินสามร้อยบาทแล้วก็คุณธิระวัฒน์ภูลพิพัฒน์ฝากมาให้หนึ่งพันบาทรวมเป็นเงินหนึ่งพันสามร้อยบาทให้แม่บายค่ากับข้าวค่าขนมน้องแท็กเตอร์นะคะ
จ้า สาธุ ให้เจริญเจริญเด้ อเอฟ ซี เอ้ย
ขอบคุณเอฟซี
ให้ลำลำรวยรวยๆเด้อให้เจริญ
นะคะ ทุก
ตลอดปีหกแปดเด้อไปก็เลย
ทุกคนทุกคนนะคะ
ทุกคนเลย
ที่ให้ทางช่องเฮาเป็นสะพานบุญให้ทุกตังทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะนะคะขอบคุณที่ให้ความ
จ้า
แต่ต้มเขียวอยู่ปากเอาออกนะ
ไว้วางใจ
เอาจะตุ้มซิวที่ปากเอาออกจังใด
อืม
ออกก็คือหยิกแหล้ว
อืมมันเจ็บได้ลูก
ไป
กินหมดพ่อเคิงล่างไปละนมน่ะ
กินมาหันก็กินก้องนึง
ที่ยายแบกนมมาให้มื้อนั้นอืม
จ้าลาบอกเลขยายก็ได้ว่าได้กดดัน นอนบอกสบายเลยลูก
เอฟ ซี เพิ่น
แม่
อืม
ว่า
ก็ไปดูบนฝามีเลขบ่ลูก
ว่า
ถ้าน้องเขาไม่อยากบอกก็
อืมแล้วแล้วนอนบอก
อืม
ไม่ต้องถามก็ได้เพราะว่าดูแล้วน้องกดดันกดดันหรือเพิ่นนั่งคิดบุล่ะ
บอกอืม
เอฟซี
อืมเพิ่นนั่งคิด
เพิ่นก็เลยไม่สบายใจแม่บายบ่ฝันบ่ค่ะแม่บายฝันบ่
บ่ฟันแทนลานบ่จ้ะ
มียายกับหลานนี่นำกันสองคนนะพี่น้อง
บักหลามันสิบอกเองนี่เรานอนบอกก็ได้
อืม
เราเบิ่งแล้วเราก็นอนบอก
อืม
อืมได้แล้ว
สองหก
สิมีแต่ตัวเก่าแต่ละลูก
อันสองหกนี่มันคือมีแต่ตัวเก่ามันบ่ไปตัวใหม่แล้วติลูก
อืม
ว่าสองสามอะไร
อ๋อ
เอาสอง
สอง
มักอ๋อ
สาม
สาม
มักสอง
วันเนี่ย
โอ
โอ้มีการบอ้กมักสองสามเด้อพี่น้องมัน
สองสาม
มักสองสามก็ได้
มักสองสามก็ได้
อืม
นอนบอกเลย
นอนบอกเลยบัดนี้
นอนบอกเลยสองสามโอ้
<laughs> คิดง่ายเนาะวันนี้โอ้พี่น้อง
เราเราบ่หูจักซ้ำนะเด็กนี่
อืม จ้ะ
อืม
อืมสองสาม
คิด
มักสองสองมองสองสามก็ได้พี่น้องอืมมาได้เบิดเลขมื้อนี่จ้ะ
เลขอ้ายเลขน้อง
อื
มาบ่ได้แห้งจอยเนาะเด็กเตอเอ้ย
ม จอยลงจอยลงพี่น้อง
อืม
น้องแทรกเตอร์
กินข้าวก็แซ่บแม่นจ้ะหาหามันบอกเนาะหามันบ่นี่เนาะ
บ่บ่ บ่บ่แซ่บมื้อเช้าก็กินข้าว
อืม
ป้อนเขาจักรอบแม่
สองคำ เราก็บอกว่าได้ยังยังเวลาบ่ค่อยกินข้าวเลย
อืม
นี่มันก็บ่กินข้าว
เราเราบอกบ่แม่เวลาเจ็บหันเจ็บนี่เราบอกบ่จ้ะ
บอก
อ๋อ
อืม
อันว่าหิวก็บอกอยู่อันว่าอยากนมอยากขนมเราก็บอก
อืม จ้ะ
ก็เว้าได้อยู่เนาะ
แต่ว่าเขานี่บ่ค่อยนั่นเลย
อืม
ที่แรกว่าสองหกวันนี้เรียกว่าสองสามไหมเนาะว่าหันเนาะ
สองสามก็ได้แล้วว่า
อ๋อสองสามมันสิไปบนหรือไปล่างล่ะลูก
ไปหยังลูก
ไปล่าง
เอาเอาเอาสรุปว่าอ่า
ไปล้าง
อืม
สรุปว่ายายนนทิยาสิลงแต่สองสามล่างเด้อลูกเด้อโอเคป่ะครับ
อืม
พยักหน้า
พยักหน้า
มางวดนี้พี่น้องเอ้ยนอนนอนบอกผู้เด้สงสัยสิเข้าคักๆ
บอกข้างล่างเลย
ถ้านอนบอกถ้าเลขเขานี่สิให้นอนบอกตลอดเลย
เด้อนี่
ห่วยใหญ่นอนคักหลายนอนล่ะ
<laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกสองสาม
นอน อืม
เอาบอกเลขแล้วก็ลุก
ล่าง
อืม
หางเดียว
เราจะสำเร็จว่าทางออก
อืม
ที่แรกว่าสองหกนนทิยาว่าย่ำใดคือบอกแต่ตัวเก้าสองสามก็ได้ล่าง
บอกแบบง่ายๆเลยล่ะมัน
แต่ว่าถ้าเราบ่เป็นหยังเราก็สูงอยู่เนาะเนาะ
สู
สูงผู้หนึ่งอยู่เด้จังพี่น้องเอ้ย
ง พุ่นละนั่งเต็งคักหลาย
อืม
อาบน้ำไม่สีขี้ไข่กะกะบ่ได้เด้แป้ง
มันเจ็บแมันบ่จ้ะ
คอยเฮ็ดเจ็บ
อืมธรรมดาละกระดูกมันบ่แข็งแรงเนาะอืมกล้าม
แม่น
อืม
เนื้อบ่แข็งแรง
แม่ว่าลายแม่ทุกขี้ไข่ออกแหน่อยากอายคน
อืม อืม
ก็ว่าเจ็บเจ็บ
อืม
แต่ว่ามันแรงสิได้อาบตะเวน
อืม มันก็มีแต่กระดูกเนาะจักสิไปถูจั่งใดให้หลาน
กระดูกยางได้
ถูอยู่แล้วมันขี้ไข่แหม่มันก็เป็นหลืบอยู่เนาะ
มันก็มีแต่โรคเขาเรียกหยังล่ะมีแต่โครงสร้างกระดูกพี่น้องจักมันสิสิบ่เจ็บจั่งใด
แม่น
อันอัน
เนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ่บ่บ่พิงที่ว่า
อืม
เอฟ ซี โอนมาให้ส่งมาให้น่ะเอามานอนจั่งซี้บ่ได้ติหรือเขาบ่นอน
เราว่านอนเราว่าบ่เย็นเราว่าเย็น
<laughs> โอ้เขา
มัน
พื้น
มักนอนพื้นมัน
ร้อน
มันเพิ่นว่าพื้นมันเย็น
เย็น อืมทางเดี๋ยวนี้มันก็บ่แม่นหน้าหนาวแล้วเนาะ
แม่น
มันร้อนมาหน้าร้อนเลย
เอ้ยเพิ่นเฮ็ด
เอานางจังซี่โอ้ยแม่มันสูงแล้วเราสิเฮ็ดเวียกเนาะเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆหลัง
อื ม
เราออกกำลังกายมือเราเนาะ
จ้ะ
ว่ามันสูงเราเราสิหัวสัก
อืม เอาสรุปว่าแนวทางของน้องแทรกเตอร์สองสามหางเดียวเด้อพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นบอกว่าล่างนะคะนนทิยาถามว่ามันจะมาบนหรือมาล่างเพิ่นบอกล่างนะคะ
ก็เลยได้เอาผ้า บอกล่างอย่างดี
นอนบอกครับ <laughs> บ่ได้กดดันเด้อค่ะเพิ่นนอนบอกเลยนะคะนะคะ
ตัวสบายสบายพี่น้องเอ้ย
บอกแบบสบายสบายให้ เอฟ ซี โชคดีนำแน่เด้อ
ไว้เคียงอวดก่อนนะ
แจ้งมาผิดติลูก
ถ้า เอฟ ซี บ่โชคดียายบ่มาหาอีกเด้อ
โชคดีตัวแม่บอก
นั่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยความลำบากเนาะกับยายบ่แข็งแรงจักสิส่ำใดแล้ว
เนาะ
อืม
ดีเนาะยายเพิ่น
โอ้
อืม
ยังแข็งแรงอยู่
โอ้แข็งแรงแต่เอวเอวเดะแดงเด้ง
ในท่านอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถ้ายายบ่แข็งแรงก็จักสิอยู่จั่งใดลูกเอ้ย เกิดมาชาติเดียวกันเนาะ
ถ้าคันแม่นเพิ่นอันย่างได้ไปเป็นเพิ่นสิสูงอยู่เดะ
สูงพอเล่าก็เป็นพอเล่าก็เป็นทหารพุ่นเนาะ
สูงเพราะว่า
อืม
เพราะว่าแขนขาเราก็ยาวคิดว่าเราต้องสูง
พอเล่าสูงเด้ แต่ว่าแม่เล่าผู้น้อย
นะคะก็นอน นอนได้แต่ละข้าวก็ต้องจับพลิก
อืม
จับพลิกจับลุกจับนั่งจับนอนนะคะ
แต่เมื่อคืนก็จับพริกเมื่อคืน เมื่อคืนนี่แม่พริกอัน
อืม
อืม
นอนเต็งหัวเขาแล้วโดนอะไรมันมันเจ็บ
อืม
เออมันเจ็บ
เจ็บแล้วก็พลิกคิงทางนี้
อืม
แล้วก็นอนหงาย
เวลานอนนอนกลางคืนได้ได้ปูยังบ่จ๊ะ
บ่
บูที่นอน
ถ้าแม่
อืม
นอน
อันยามคืนหลับ แม่หลับสิแล้วเขาก็ปลุกให้จับพลิกแม่นบ่
ปลุกปลุก
อืม
อืม
แม่พี่คิงพี่คิงเก็บ
อืม
นอนเต็งหลายหัวเขาแล้วมันเต็งกันมันเจ็บ
อื
จ้ะ
หอนวืดวืดกันแล้วแม่ก็มาพลิกออกนี่ติละสิวตุ้มนี่ติ
ม
อืมเป็นซิวได้อพี่น้องซิวเต็มบ่าว
อืม
ลากกันเมื่อนั้นสาหัวหมู่ว่านก่อน
โอ้เด่นใส่ชุดกีฬาตัวนี้แหม
ลากสา มีแต่สุดกีฬาสีดำสามสุด
อืม
อืม
เอาใส่
มี
จังบ่
ที่มัน
ตรง
เปลี่ยน
สบายอย่าไปแกะมันลูกอย่าไปแกะมัน
ก็ใส่แต่สุดจังสี่มันมันอ่อนมันอ่อนแล้วมัน
อืม
มันเย็น
มัน มันพลิกขี้ง่าย
อืม
แล้วมันก็บ่หนาครู่เอามาให้พวกเสียหนาๆเต็มยุ่งบ่นุ่งเฮ็ดจังไดก็บ่นุ่งมักนุ่งสิแล้วว่ามันเบา
ใส่สบายเราไหมจ๊ะ
แม่นใส่แต่สุดกีฬา
เขาก็มีอั่นเงินเดือนเขาอยู่บ่แม่
แม่น
อืมเงินเดือนเดือนละเดือนละพันกว่าบ่อืมเดือนละพันเดือนละพันเงินเดือนคนพิการเนาะ
เดือนละพัน บ่พันเดียว ก็ได้กินน้ำเหล้านั่นล่ะ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟเฮา
อืมพอได้พอได้เนาะพอได้ยื่นหมูยื่นแมวไป
พอได้ซื้อข้าวกินเนาะแม่เนาะพ่อแม่ก็บ่มีไร่มีนา
แม่นแม่น บ่มีหน้า
อ้าวพี่น้องสรุปว่าแนวทางของน้องแทรกเตอร์คักบ่คักนอนบอกหางเดียวโคโลเลขสองตัวพี่น้อง
เปลี่ยนก็ได้
สองสามหางเดียวนะคะ
ไอ้ต้องคิวแม่น
นะคะ
อืมจุดสิวก็อยากได้
ถ้าจะรอให้เพิ่นลุกนี่นนทิยาก็รอบ่ได้เพราะว่าเราต้องไปถ่ายทำหลายหม่องหลายที่สถานที่ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
นอนบอกก็บ่เป็นหยังดอกจ้า
นะคะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ครับไหมลูก
แทรกเตอร์สองสามหางเดียวเพิ่นบอกล่างนะคะ
ครับ
น้องแทรกเตอร์บอกล่างสองสามนะคะ
ออกแน่ไข่เล็กไอเล็กน้องเนาะ
อืม
ว่าสินั่นแน่โดนคักแล้วลูก
นอนให้เราสบายตัวก็ให้เรานอนไปจ้ะ
อืมเอาเอาที่เธอสบายใจจะนั่งจะนอนก็ไม่ว่าขอให้เข้านะ
กินส้มนะจ้า อย่าไปแกะมันเลือดสิออก
อืม
มื้อแลงยังอาบสาหัวอีกลูกสาดูแน่ก็บ่ได้หัวก็มีแต่ตุ่มสิว